โอเค อ่า อันนี้เดี๋ยวเราจะทำการใส่อ่าเป็นตัว อ่าเป็น clamp กับตัว nozzle ของตัวชุดจ่ายคลอรีน อันนี้เป็นแบบเขาเรียก off line จะเป็นของ Emaux อ่า โอเค ตัวนี้ก็คือหนึ่งก็คือเราต้องเจาะรูที่ท่อที่เราต้องการจะจะดูดหรือว่าจ่าย อ่า ก็คือราวๆสักสิบมิล อ่าเราเจาะเจาะเล็กก่อนแล้วเจาะเจาะใหญ่ตามเป็นขนาดสิบมิล โอเค พอเราได้ จริงๆเราต้องลบลบคมลบอะไรนิดนึงด้วยกระดาษทรายหรืออะไรก็แล้วแต่นะ อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ใส่ อ่าชุด
เข็มขัดไปด้วย
nozzle
เข็มขัดอีกอันหนึ่ง
นี่ไง อ่าไม่เป็นไรก็คืออันเนี้ยเดี๋ยวคือประกอบมาแล้วมันจะเป็นชุดแบบนี้
อ่ะโอเค
โอเค ก็คือลอง test ดู อ่า เวลาใส่ก็คือเอาลูกยางวางก่อน แล้วก็เอาหัว nozzle ลงไป แต่อันนี้เนี่ยมันมีเหลี่ยมอยู่ คือ อ่าถ้ามองดีๆเนี่ย มันจะไม่โค้ง อ่า มันจะไม่เรียบนะ มันจะออกเป็นโค้งเพื่อรับเข้ากับท่อพอดี เพราะฉะนั้นต้องใส่ให้มันตรงแล้วก็ให้ส่วนด้านเว้าเนี่ยมันมัน curve เข้ากับเอ่อตรงท่อพอดีแล้วมันจะพอดี อ่า แล้วทีนี้ก็คือเราใส่ลูกยางก่อน แล้วก็ใส่ตัวนี้ลงไป อ่า มันก็จะ curve พอดี หลังจากนั้นปุ๊บเราก็ อ่าใช้ clamp lock เนี่ยหมุน หมุนล็อกเข้าไป อันนี้จริงมันต้องอยู่ท่านี้ อ่า แล้วเราก็ใช้ clamp lock เนี่ยเป็นตัวดึงดันให้มันล็อก โอเค ใช้ได้ขนาดกับนิ้วครึ่งสองนิ้วใช้ได้อยู่ โอเค อ่า การต่อจะต่อแบบนี้ ก็คือต่อจาก อ่าปั๊มฟิลเตอร์ พอหลังจากฟิลเตอร์เนี่ยก็คือมา มาต่อด้านดูด มาเข้าที่เครื่อง แล้วปล่อยอีกด้านหนึ่ง หรือ อ่าแบบที่สองก็คือ อ่าออกจากปั๊ม แล้วก็มาเข้าที่ตัวเครื่อง feed แล้วก็ปล่อยออกด้านหลังอ่าฟิลเตอร์ ถูกทั้งคู่ไม่ผิด อ่า อันที่สามก็คือเป็นตัว
น่าจะอันนี้
อ่าโอเคอันนี้คือเป็นภาพขยายอะนะ
อีกอันหนึ่ง อะไรอะไร
โอเคหน้านี้เลย โอเค